สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ เป็น GPX นะครับ Legend สองร้อย นะครับผม จัดทรงมาสวยๆนะครับ ทรงหล่อมาก นี่เลยนะครับ ทรงหล่อๆนะครับ ราคาย่อมเยานะฮะ ตัวรถพร้อมใช้งานนะครับ ทางร้านตรวจเช็คเซอร์วิสให้หมดแล้วนะครับผม ยางหน้าหลังเป็นยางฟันเลื่อยนะครับ แล้วก็ชุดสีเป็นสีแดงเดิมนะครับ มีไฟหน้านะครับ ไฟหน้าแต่งนะ แฮนด์แต่ง ของแต่งทั่วไปจุกจิกนะครับ ไฟเลี้ยวหน้าหลังนะครับ นี่เลย เครื่องยนต์เดิมๆนะครับ พร้อมใช้นะ มีของแต่งนิดหน่อยนะครับ พวกผ้าพันท่ออะไรอย่างงี้นะครับ ท่อแต่งหนึ่งใบ ตัดท้ายมาเรียบร้อยนะครับ มีบังโคลนหลังนะครับผม นี่เลยนะครับ จัดแต่งสติกเกอร์นะครับ สวยๆนะครับ ตัวรถนะครับ อาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานหน่อยนะฮะ ตามการใช้งานเลยนะครับ เลขไมล์นะครับผม คันนี้เลขไมล์วิ่งมา สองหมื่นหกพัน โลนะครับผม ไมล์มันจะจางๆหน่อยนะฮะเครื่องยนต์ดีนะครับผม ท่อลั่นๆนะครับ ไม่ดังไม่ควันนะครับ ขับขี่ใช้งานได้เลยนะคันนี้คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ ราคาเงินสดนะครับ อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบเลย ใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อแอดไลน์เบอร์โทรด้านบนมาได้เลยครับ